สายตาที่ดีมันที่สอง มันเริ่มฉลาดแล้วครับมันนั่นมันพะวง มันยาน มันส่องหาไปอยู่ มันส่องเบิ่งครับมันยาน มันครับมันส่องเบิ่ง มันยาน เบิ่งนะครับมันจ้องอยู่มันสิมันฉลาดขึ้นหลายครับลิง
แสดงว่าลืมเปิด มีสวิตช์ ชนิดผสมน้ำร่วมกับฮอร์โมนปุ๋ยน้ำยาฆ่าแมลงหรือใส่เดียวๆใส่ได้ทั้งทางใบ